เชฟอะไรเชฟ
วันนี้กินผักครับเบื่อหมูเบื่อเนื้อจะเข้าทำเจแล้วครับ จะเจแล้ว
แต่เราไม่กินเจนะ
แต่ไม่กินครับ ค่อยบ่แมนเจ๊กบ่แมนจีน
นี่นะครับวันนี้สรรหาพาแดก จัดเมนู ผักต้มนะครับนี่เดี๋ยวก็มาลวกกินกับน้ำพริกเรา ฮะ เออผมชอบแบบเนี่ยเมนูเนี่ย น่าสนใจมากแล้วเนี่ย เชฟผมก็ตักผักกันเด้อมื่อนี้พี่น้องเอ้ย พูดนะ โอ้แดกแดกพริกปลาร้า เฮ้ยอีกปนเนี่ยมีผลยั่งอ่ะมีผลยัง
นี นี่เรามาป้นอ่ะ
เออเนี่ย นี่พำช้างน้อยขึ้นมาด้วยน่ะ
จะได้กับแม่ละซัดก่อนนี่สิว่า แม่ซิม
อ่า
โอ้เปื่อยดีว่ะ
แค่ผักเชฟผมก็บอกว่าอร่อยอ่ะ ผักซื่อๆวันนี้
ต้มผักเนี่ยครับเบื่อแล้วครับหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ย
<laughs> เชฟผมบอกพอแล้ว
เอาหรอ เรื่องหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยพอแล้ว
เชฟผมบ่นแล้วเนี่ยว่าไม่ไหวให้ท้อท้อในการกินแล้ว
สามมือ <laughs> หนักแล้ว
เนาะ ต้มไข่ครับต้มไข่ไข่เป็ดส่งมาจาก ส่งมาจากจังหวัดไหนนะ
สุรินทร์ลาว
สุรินทร์ลาวนะ ลาวเป็นคนตายนะไม่ใช่คน
สุรินทร์เหลาเหลาของสุรินทร์
เอาลาวของสุรินทร์นะ
เหลาเหลาไม่ใช่เหลา
สุรินทร์เหลา
เออ
ต้มไข่นะครับของสุรินทร์ลาว
เราลาวลาวอันนั้นมันใต้ ไปในเหลา เหลา
โอ้มะเขือหมุนติ้วๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อนนะจริง
ไม่ใช่มะเขือนะไข่ก็มีนะดูให้ดูออกด้วย รอเวลาครับ ยังไม่อยากใส่ถ่ายสปอนเซอร์ตอนนี้สปอนเซอร์อุดหนุนมาหลายวันละ
มีมี
ให้ดูเฉพาะอย่างนี้อย่างเดียวพอวันนี้
หยุด หยุดนี้กันออกแล้ว กินอะไรเนาะ
แค่น้ำพริกแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา จัดไปของแซ่บๆวันนี้ บ่มีอย่างไร
เมืองอมศูนย์ลบมาใหม่ยกอีก ยกอีกก็ย่างอีกอยู่สั่นแหละตัวไหน แล้วว่าบ่ได้ค่อยโดน
คนกินกินรอไปเหรอ
คนกินก็นั่งรออยู่นั่นน่ะ ยกกินสามคน
นี่สู้แกงเห็ดปวกก่อน
ไข่เค็มน่ะ
เอ่อสรรหาประเด็นนะครับวันนี้ก็เริ่มกินเมนูกับข้าวแล้วครับอันนี้แกงอะไรนะ เห็ดปวก
เห็ดโคน
เห็ดโคนเห็ดโคน นี่
ยับไปไข่สองเลย
น้ำพริก
ไข่เค็มสุรินทร์
ผัก ผักลวกครับ
นี่เลย
ไข่เค็มสุรินทร์ อุดหนุนด้วยนะครับ
ยอด
ทำเอง
จาก ทำเองนะครับจากช้างน้อยผม
อ่า
อุดหนุนกันได้
มามาหนึ่งลูกหนึ่งมานี่
จัดให้ครับ
บ่อยกิน
มาพี่ลืมเลยเนี่ย
ไข่เป็ดของแท้ครับสั่งเชฟ
ลืมไร
สั่งเชฟผมได้
อ๋อนี่ อืม ลูกหกบาท
ไม่ของของแท้มาจากสุรินทร์
ไม่ใช่ใครช่าง
ถ้าที่อื่น ไม่ใช่ไข่ช้างนะ
อืม
จากที่อื่นไม่ใช่นะมันต้องมาจากสุรินทร์
ทอดก็ได้ต้มก็ได้
ทอดก็ได้ต้มก็ได้นะ
อืม
เอ้ยอย่ามาไข่ช้างเลยวะ อ่า
กินไปกินมาเจียวเลยสนิท
ไม่ไงพูดทหารลำเดียว
แดกมาเชฟแล้วแดก
อ่ะ เชฟนั่นเอง
ผมกับเชฟว่า
กิน
เอาน้ำแพ็คหนึ่งครับ
เริ่มกินข้าวแล้วครับอ่าเชฟผมขายของไป
ครับผม
กินข้าวอะไรครับตำเจียว
ตำเจียวเห็ดโคลนเห็ดปลวก
เอานี่แกให้นี่
นั่นนั่นเชฟ
โอ้ก็ใจดีแต่ว่าแกะให้อีก
เชฟผมนี่รู้ใจจริงๆครับ
แสดงว่าผมแสดงว่าไม่มีสิ่งมือแกะไข่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีกินโอ้ย
เล็กกลางไง
เอา
ฮะ
เอาเล็กกลางใหญ่
เล็กกลางใหญ่
อืม
เอาแค่ตู้เอาขวดกลาง
เออ
อืม
ขวดกลางค่ะ
จ้ะแต่
เอาขวดกลางวะ
แบบกระโดกมันกินน้ำเย็น
ถ้าขวด
โอ
มันมา
้
ถ้าขวดใหญ่เนี่ยเอาเพิ่นสิบบาทเอา
ไป เสียวเขียวเสียวเขียว
ได้ไหม
สามสิบ
ได้เปล่า
เสียวเขียวขวดกลางอ่ะเสียวเขียวนะ มันกินน้ำเย็นเขาเลย กินไม่ได้มันเจ็บขวด
เอาขวดเลย
กลางจ้ะ
กลาง กระโดกเลย
แต่ขวดใหญ่มันสิได้หลายกูโม
สรุป สรุปเชฟอิ่มคนเดียวเลย
ไว้มือหลัง
เชฟผมขายของไปครับ
เอ้ยไอ้ยูทูบอิ่มคนเดียวเลยเชฟไม่ได้กินเลย
ผมก็กินเดียวไปก่อนครับตอนนี้
โอ้โห ออกรายการเลยเว้ย อะไรจะน่ารักขนาดนี้วะ
นี่ไข่เค็มจากสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์จริง
พูดอ่ะ
อืม เนี่ยจัดไปครับแม่ยาย
หัวเราะ
เนาะก็ไม่มีน้ำจิตน้ำใจอยู่กันตั้งหลายคนนั่งแดกอยู่คนเดียว
เออ
โอ้ยสรรหาพาแดกจริงๆเลย
โอ้จะไปเจ๊
เอาให้ยาย
ขอบคุณครับ กินน้ำเย็นไว้เขียวพอดี
อืม
กินน้ำอันนี้อ่ะสีเขียว
ไข่เค็มไม่เค็ม น้มเยอะ
ไอ้ตอนเราไปได้อยู่
ผมเทข้าวให้เชฟผมก่อน เนี่ยเชฟผมก็ต้องกินด้วย
กินเวลาเคี้ยวอ่ะเคี้ยวแบบ
อืม
งี้งี้งี้อยู่ยันจะแขวหลุดเว้ย
เฮ้ย
เกี่ยวที่รถอีก
อืมขยับมาทางนี้ขยับมาอีกขยับมาอีก
เออนั่งนั่งนั่งเชฟสวัสดีหน่อยต้องสวัสดีก่อนดี
อืมเชฟเข้ามาก็วันเดียว
นั่งเก้าอี้ไม่มีเหรอ
วันนี้ไม่ได้เชฟเลย วันนี้ไม่ได้เชฟตับแจ่ว นี่ เห็ดปลวก
อืม ช้อนช้อนมีช้อนกลางครับมีช้อนกลางครับ
อ่านบอก
โอ้อึ้งผมมาแล้วเขามากินด้วยไหม
อืม อืม เชฟก็มาเชฟ
กินเลย
เชฟมาเลยเออเห็นหน้าเชฟหน่อยสิ
เชฟก็มาเชฟเอ อ
ยะมีแต่ตอนประเด็ก
นั่นแหละของแซ่บ กินข้าวด้วยช้างเลย กินข้าวเลย
ช้างกินหญ้าอย่างเดียว
อืม
อืม
โอ้
เรียกช้างกินข้าวอย่างนี้เนาะ
ช้างกินหญ้าอย่างเดียว
เอาตังค์ให้พี่หน่อยยัง
เอาเดี๋ยว
กินเนาะ โอนเด้อต้องเอาเงินให้โอนมา
ไม่บอกเขาเลยผมมีผักอันนี้อันนี้อันนี้กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกผักขะแยง
เออพักยังกับไม่ยอมบอก
เออ
อันนี้ผักขะแยงเด้อ
ผักขะแยะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งสิไล่ฟัง
ผักขะแยะ
ผักนี่ผักอะไร
อืม อืม
อันนี้ก็อันนี้ผักขะแยง
เออ
ผักขะแยงเด้อ
อ่าแล้วแล้ว
ผักขะแยงจะไปเยอะ
อันนั้น อันนั้นมีไอ้ภรรยาเชฟ
อืมแล้วเยอะไหมแล้วเยอะ ผักอะไรอีกอ่ะ
เมียน้อยเป็นเมียน้อยเชฟอยู่
อืม
แม่ใหญ่เขาเป็นแม่ใหญ่เขาเป็นกระเทยอยู่ชื่อตลาด
ไอ้ยจะ
เอาไม่บอกผักเขาอ่ะ
ไม่บอกละอะไรละ โมโหเรื่องเมียหลวง
ไอ้นี่
ผักขะแยะ
ดอกแคร
แล้วก็พี่หาน
ไม่ใช่ดอกแค
เกลือพวง
ดอกแคร
ใบแค
โอเค
ใบแค
นี่ไงมีดอกอยู่
อันนี้อ๋อหนูรู้แล้วผักอันนี้นี่ผักอะไรหนูรู้แล้วผักอันนี้คืออะไรผักอะไรนะอันแม่งข้ามอยู่เหรอนะ
ดอกแคร
บแมน
อืม
นี่
บ้าวะ
นี่
ดอกเค
หมอนี่
ยอดแค่นั้น
ดอกเค
ผักกระท่อนมันแม่นบอก
บแมน
มันไม่ใช่เหรออ๋อนึกว่าผัก
ไปตอนนี้มี
นึก
เก็บ
ยาม
ว่าผักคุณท่อน
มาแต่ ไทยบ้านนะหาดอำลานะ
นึกว่าผักคุณท่อน
มันจะหนาดเป็นคน
ว่าจะผักคุณท่อนนะโอ้แม่ตัวนี้
อันนั้นคือบักแข้งบักแข้ง
เออ
บักแข้งเออพูดให้มันบัก
บักแข้ง
พูดว่าบักแข้งก็แข้งก็จะบักแข้งบักแข้ง
รสชาติก็แข็งๆหน่อย
รสชาติก็บักแข้งอะแหละเนาะ
บักแข้งว่าสันไม่ใช่มะเขือพวง
เอาไว้เขาใคร
นะ
มันมีน้อย
อืม เออ
รู้ไหม
เออ
มันไม่ใช่น้อยๆนะไข่เนี่ย
เราไม่ต้องพูดเยอะกินเดียว
กินกินกับ แจ่วน้ำพริกอีกาแซ่บมากค่ะ
อืม
โอ้ถ้าไม่เป็นเมียน้อยจะสลัดก็เป็นเมียน้อยเจ๊เบียร์
นี่
อืม
จานเดียวไปไหนวะ
อืม
เมื่อไหร่บอก
จานเดียว มาชิมกับเชฟผมหน่อยเนี่ย
มาเด้อ
อายุซูเปอร์คอยเมื่อถ้วยนึงแหละเชฟยังไงกิน
อืม
กินเออกินนะกดไลค์หน่อยดูกล้อง
ยิ้มพอดีเลย
ถึงเวลากินต้องกินครับ
นี่อาจารย์แอดคนนี้มีพูดทอจากของซิตี้
กินแล้วก็แยะปากนั่นแยะปากนั่น
ดูกล้อง พูดด้วยอะไรด้วยโอ้อร่อยมากเลย
อืม
เยอะ
โอ้ เจียวมะขามเปียกว่ะ
ก็มันอยู่ในน้ำก็มันก็เลยเปียก
ก้อนกินเนี่ย
เห็นไหมเขาเขาเขาไปนั่งกินคนเดียวไม่
กินให้มันอร่อยดิ
เออ
ไม่ให้เสียงรบกวนนะ
ให้มันมีเสียงหน่อยดิ
อืม
ไปนั่งกินทุ่งนาอะไรเงี้ย
อืมไข่เค็มสุรินทร์
โอ้ย ไม่เห็นอะไรอาจารย์
ปลาเป็นตัว
ไหนล่ะ
ปลาแดกเป็นโต
วันนั้นน่ะที่ว่า
โอ้ โอ้มาเผ็ดว่ะ
แซ่บบ่ปะแดก
อืม
คนลิงลิงกินหอดเด็กกินหอดกะปิ คนเมืองลิง
คนเมืองลิง
เหมือนไข่ว่า
ลิงน้ำท่วมไปอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
อยู่บนยอดภูเขา
มีไหมมีเขาไหม
มีมี
อยู่พวกเจดีย์ตามวัดเนี่ยเนาะ
อืม มีทุกที่
มันมีผลไม้เยอะเหรอ
ไม่มีเขาไปบริจาค
ไม่หรอก
ไม่มีเนาะ
มันอย่างนี้มันยังไม่เหลือไปอยู่เมืองหลบ มันก็ไปอยู่แถวนี้
มีเสมอเหรอ
แถวนี้คนเยอะ แถวนี้ก็มีเลยท้ายบ้านอะหาดอะแต่ไม่รู้มันกินอะไรวะ มันอยู่ไม่ได้หรอก
มันก็อยู่กับคนกินกับคน
เออมันอยู่ไม่ได้เนาะ กินเนี่ยไข่เค็มเอ้ไข่แดงมันเลย
อืม
จะมันเลย สุดยอด
อืม อืม
ผู้ใดเลยก็ต้องแบ่งเด็ก
อ่า ปรับเยอะ
เออกินอย่างนั้นแหละ
ๆอืม อืม
เยอะนะใช้มือนะ
มันไม่เห็น
นะ
มันต้องคำใหญ่ให้มันดู มันหาว่าเราหลอกลวง
เอาใกล้
อี
โอ้ยเบื่อแล้วเห็นหน้าทุกมือ
อืม
ๆมันหาว่าเรา
อืม
พูดดีๆ
จะหาว่าแดกไม่จริง ต้องแดกจริงๆครับ
เมื่อสามมือบ่ได้กินข้าว
เขาถ่ายคลิปเนี่ยมีแกกินข้าวเหนียวนะ
อืม
เจอเจี๊ยบไอ้ ยูทูบตะคอนกินแต่ข้าวเจ้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังแจกคนเดียวครับ
ก็ปั้นคำเงี้ยๆเนี่ย อันนี้
คนใหญ่ๆแหม
ก็เนื้ออันนี้เล่นอะไรกับข้าวเจ้าเลย เออมันจะรุ่งเพราะข้าวเจ้า เออแตกต่างเราแตกต่าง
อีกบ่แดกนะ
นะ
อีกบ่แดก
อืมเจ็บอายุเหลือเกิน
ฉีกดิจับฉีกเป็นตัว
อืม
อ่าใส่มือได้ป่ะเนี่ย ปวดนะ
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
เออน่ะ
เด็กปลาสลิด
อืม
ก็ไม่ให้ใช้ช้อนฉีก
อืม โอ้ก็ต้องตักไหน
เหมือนใครเขา
อืม เดี๋ยวโชว์เลยเดี๋ยวโชว์เลย
พูดอีสานได้พูดเลย
พูดไม่ได้
ก็ได้แล้วว่าได้สามคำ
ไงน้องนาวินอ่ะมันก็ไม่พูดนะ
เออไอ้เนาะไอ้นะไอ้นาวินเนี่ยเออ
หน้าตาก็ไม่ดีนะแต่มันจะพูดพูดภาษาอีสานไง
แม่งโคตรดังเลย
น่าจะคุยกับใครจะพูดเขมร
มันทำอะไรเป็น
ไม่คือมันพูดภาษาว่าคือมันแบบว่าพ่อจ๋าแม่จ๋า
เออมัน
จ๋ากินก่อน
กตัญญูนั่นแหละ
มันได้โหลดยูทูบ มาเลยนะ
อืม
เออคนติดตามมันอ่ะมันไม่ได้ว่าอันนู้นนี่นั่นนั่นคือมันก็ทำแบบปกติมาแหละมันก็พูดว่าอะไรมันอ่ะไม่ได้ว่าจะมาแบบ
แม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าแม่จ๋ากิน
เออ
เออมาเด้อพี่น้องเด้อพี่
ก่อน
ดอกแค
แม่แต่แม่มันตายเพราะว่าไปฉีดวัคซีนนั่นแหละแม่มันตาย
ดอกแคเด้อ
อันนี้อ่ะตายเหรอ
ตาย
แม่นาวินนะ
ตายเหรอ
เออ
อืม
แม่นะมินไปฉีดวัคซีนมาตาย
เฮ้ย
เออนี่นี่ก็ดูมันอยู่แต่
เจ็บเอ้ย
เออก็ที่ว่าไอ้ซองลุงทีไอ้แม่น้ำหนึ่งอ่ะ
ว่าช่วงหลัง
เหงื่อแตกเลยวะ
ไปช่วยมัน
อืม
แม่มันตายไปฉีดวัคซีนมาบอกมามันก็บอกว่า
โอ้สงสารเนาะ
บอกแม่จ๋าแล้ว ถ้าของมันมาจริงๆก่อนด้วยหนูถ้าหนูมีเงินหนูจะไปซื้อแม่ฉีดแม่เป็นแอบฉีดทำไมแม่ไม่ได้บอกลูกทำไม
โอ้ปลาร้ามันโตเด้อพี่น้องเด้อ
คือว่าไปแอบฉีดเพราะว่าไปฉีดเอาสมอง
เออ
ตายเลยแกตาย แต่จะบอก
อยู่บนบ้านใช้มือเลยเนี่ย อืม อืม
อืม
อืม หวานว่ะ อืม
<laughs> เชฟเชฟยิ่งงงเลย
อ้วนบ้านเชฟนี่หว่าต้องเป็นช่วงละอ้วนบ้านเชฟ
เออน่าจะใช่แหละ
<laughs> โอ้เจอมะขามอีกแล้ว
เลยเหรอ แต่รู้ตัวว่านี่เชฟหนัก เชฟรู้แล้ว
เชฟผมเพิ่งฟื้นครับ
ข้าวมีข้าวมี
พอแล้วไม่ไหว
เชฟ พรุ่งนี้กุ้งแช่น้ำปลากับป้าต้มเล้งนะ
เฮ้ย เจ็บขนาดดูเชฟผมยัง
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีๆ
นี่ให้ดูเชฟผมด้วย
พรุ่งนี้กุ้งแช่กับต้มเล้งต้มเล้งกระดูกอ่อนนะไม่ใช่ต้มเล้งกระดูกนี่นะต้มเล้งกระดูกอ่อนนั่น
เชฟผมกินคนเดียว นะ อืม
บอกไว้เลยพรุ่งนี้กุ้งแช่กับต้มเล้งเรือเรือสดอยู่ แต่น้ำไปไหนก็ได้
อืม
แข็งมือ
ผักเป็นกำมังเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยว
แซ่บป่ะเชฟ แซ่บหลาย พูดไม่ออกครับเชฟผมพูดไม่ออก
แกงเห็ดปวก
อืม
ตำแจ่วพริกอ่อน ไข่เค็มเมืองสุรินทร์
อืม
ลวกดอกแคอ่อนๆ
เห็ดโคนสุรินทร์
ไม่แกทำงานอยู่โตโยต้า
ยอด
เออก็แกทำงานอยู่โตโยต้า แล้วเนี่ย
บ่มีขายในภัตตาคารจะบอกให้
แกเป็นหัวหน้า แกเป็นหัวหน้าแผนกแล้ว
มีขายแต่อยุ่ไซวะ
มีกินแต่อยู่นี่นี่ล่ะ
แกเป็นหัวหน้า
เออ
ก็นั่นแหละแกเป็นหัวหน้าไอ้วิน เออแล้วแกมีก้อนทอง
แจมครับแจม
แกนั่งดู ขึ้นตระกูลแก เนี่ย เป็นหัวหน้าไอ้วิน เออวินไหนก็วินนั่นน่ะ
เออแกรู้อยู่ เต๋ารู้อยู่
สิบบาท
ขอบคุณครับ กดติดตามช่องเด้อสรรหาพาแดกครับเอ้ย เสียบหลายครับวันนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีไม่อยากจะได้ความรักที่ดียกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่เขาบอก